ยันโต โพธิยามุเล กายานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมัง คะเลอปราชิตปันรังเกสีเตปตวิโภคะเร อภิเสเกตาพระพุทธานังอาคาปะโตปะโมตติสุนาคตังสุมังคลัง สุปาปาตังสุโหติตังสุขโนสุมหุโต จตุเยตังพระมจาริสุปตากินังกายกัมมัง วาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมัง ปฏิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานรพันต เทปทากิเนตาเพพุทธาภรปัตตา ปัจเจกานันจยังพลังอรหันตานันจเตเสนะระคังพันธามิสัพพะโต
นี่เป็นการจุดเทียนนะเสริมสะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาสืบชะตา
ก็จบพิธีนะครับพระเมตตานะฮะจุดเทียนนพเคราะห์นะฮะ
ท่านผู้ชม
แล้วก็พระคุณท่านเจ้าวาดวัดจากนะครับท่านครูถึงคุณนั่งอธิษฐานจิตเจริญ นั่งเจริญภาวนาอธิษฐานจิตนะฮะเทียนดวงชะตา ของญาติโยมที่มาบูชาไว้ทุกวันที่สิบแปดเราก็จะจุดให้เวลา สิบแปดจุดสิบนเช่นกันครับเพื่อเป็นเมตตานาทีที่ได้เชิญมงคลไป
ว่าแปดหมื่นคนดู แป๊บเดียวนะ อ๋อเมื่อก่อนนะครับ เนาะอืม
อนุโมทนาสาธุครับขอให้ทุกท่านเป็นเจ้าของเทียนนะครับทุกท่านหรือคนที่อยู่ที่นี่นะครับขอให้มีความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยเป็นสีมาที่ถือโรคภัยไข้เจ็บไม่มาเบียดเบียน
เช็คยอด
วันนี้วันนี้ขนาดนี้
นะ มีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ
แปดหมื่นไปแล้วสี่หมื่น
สี่หมื่น
แสนสองแสนสอง
ถ้ามันจะมีข่าวเข้าอ่ะเราจะได้ยอด
แสนสองแล้วอ่ะ
มีข่าวเข้าของเรานะมียอดเข้า
เริ่มเทียนเริ่มเทียน เริ่มเทียนดีเทียนไม่
แสน แสนแสนสองของพ่อ
ครับ
แสนสอง
คนดูแสนสองหนึ่งแสนสองหมื่นคน
นี่เหรอขยาย
ยูทูบด้วยยูทูบด้วย
ใช่ยูทูบ
ไลฟ์สด
เลิกดีเลยยังไม่ดับเลยลมไม่แรง แล้วก็นั่งได้ดีด้วย ตอนนั่งอ่ะผมเข้าตา นั่งไปแล้วผมหายเลย ผมเข้าตาที่มันคาตาอยู่ ถูก
โอ้แรง
ดีมาก
แล้วคนไปดูหลวงพ่อ
ครับ
ไปร้าน
ไป เรื่องอะไร
แปดหมื่นเครื่องหลวงพ่อแปดหมื่น
เรื่อง
โอ้แรงเครื่องมันแรงแล้วไง
ไม่ขายอะไรไม่ขายคนนี้
คนชอบ
มันดีอ่ะแล้วก็นั่งดีด้วยนะ
อ่ะ
นั่งดีเลยนะ
ไม่ขายอะไร
นั่งแล้วมันดีอ่ะมันมันรู้สึกว่ามัน มันนิ่งมากแล้วมัน
ดี
มันมีอะไรมากวนจิตเลยอ่ะ
โอ้ทะลุทะลุ
มีอะไรกวนจิตกวนใจเลยอ่ะเออ
ผมว่าดันไปแสนอยู่นะผมดันดันให้ได้แสนนะ
เออ
ถ้าถ้าได้แสนเนี่ยผมสบายใจแล้วยังไงก็เกิด
เออ
ผมรู้อ่ะต้องดันขึ้นแสน
มันนั่งใกล้ไปหน่อยมันร้อนน่ะ ตั้งใกล้ไปหน่อยนั่งแค่ไหนหน่อย เข้าไปต้องจุดเลยเนี่ยจุดให้มันนั่นก่อนเพราะว่าคนเขาจะออกนั่งไม่ถึง